เราจะเอาแอปเปิลไปชิมกัน เอาไปลูกเดียวนะ ลูกเดียวนะ อันนี้สีแดงป๋า เอ้า จะไปเก็บกินบักแอปเปิลนะคะ ทั้งหมดนี่คือป่าแอปเปิลนะ
These are very old apple trees, but they're not apple trees.
Same I eat yesterday. The taste not look like โอ้ฝนก็จะตก That is a lot that apple ดกมากค่ะทุกคนค่ะ อันนี้แอปเปิลแบบโบราณนะคะทุกคนค่ะ มันจะมีแอปเปิลที่แบบโบราณโบราณนี่ ที่นี่เป็นศูนย์อนุรักษ์แอปเปิลนะคะมีเจ้าของเป็นรัฐบาลเอาไว้ให้แบบนักศึกษา
The natural has to be the whole branch.
เรียนรู้ นี่ แอปเปิลโบราณ Which one เหรอ
Mm-hmm.
มันเป็นต้นแอปเปิล ลูกนี้ก็ได้ No, it's broken. เราจะเอาแอปเปิลไปชิมกัน เอาไปลูกเดียวนะ ลูกเดียวนะ เอาแอปเปิลค่ะ เอาลูกหนึ่งไปกิน Fall down a lot.
Mm-hmm.
ที่นี่จะมีแอปเปิลหลากหลายสายพันธุ์มากทุกคน อันนี้สีแดงป๋า อันนี้สีแดงทุกคน เราจะเอาสีแดงไปกิน เขียวกับแดงมันเยอะมาก โอ้ยหล่นเต็มพื้นเลย โอ้ต้นนี้ดกมาก ทุกคน ต้นนี้ดกมาก ว้าว มันเห็นไหม มันจะแตกต่างกันนะทุกคน Can I take one? เอาไปชิมลูกนึง ชิมลูกนึง ไปดูความแตกต่างกัน They have kind of different apple. ดู It's so different, really different. มันแตกต่างกันนะทุกคนมันไม่เหมือนกันนะ ทุกคนดู นี่ดีกว่า Not good. Yes. เอาไปชิม They're different. Wow. I didn't know that. ที่นี่มันเป็นศูนย์เรียนรู้กันแอปเปิลสายพันธุ์โบราณสายพันธุ์ต่างๆนะทุกคน มันเป็นแบบว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้แอปเปิลทุกต้นทุกสายพันธุ์มันจะไม่เหมือนกันนะ มันจะเป็นสายพันธุ์เก่าแก่สายพันธุ์ใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย อยากถือเอง
Bye bye.
บ๊ายบายแอปเปิลที่ลุงบอกว่ามันมีสายพันธุ์ แต่ว่าบ่รู้ว่าสายพันธุ์ใดนะคะ เขาเขียนชื่อไว้อยู่นะ แต่มันเป็นภาษาเยอรมันอ่านบ่ออก สายพันธุ์นี้ลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ลุงเก็บตอนที่ลูกสีแดงๆหล่นใส่หัว ลูกนี้ออกเปรี้ยวๆหน่อยๆ ลูกนี้เปรี้ยวๆจืดๆบ่แซ่บ ลูกสีเขียว ลุงเก็บสองลูก ลูกหนึ่งมาหล่นใส่หัวลุง ชิม สีเขียวที่ลูกต้นแรกเลยนะที่ลุงเก็บ สีเขียวหวาน หอม เปรี้ยวหน่อยๆแต่หวานหอม สีเขียวแซ่บ นุ่มๆ มาชิมลูกเล็ก อันนี้ ลูกสุดท้ายต้นสุดท้ายของกันนี่ที่ลุงเก็บมัน
เอาไปชิม
ชิมสิจะอร่อยไหม ลูกน้อยๆ โอ้ เนื้อก็บ่คือกันนะคะ เนื้อมันจะอันนึงมันสิเนื้อนุ่มๆ พุยๆ อันนึงเนื้อแน่นๆนะ ลูกนี้เนื้อแน่นๆ ลูกนี้หอมๆ คล้ายๆเขาขายที่ประเทศไทยเลย คล้ายๆผลิตจากต้นเชียงใหม่เชียงรายจากเมืองจีน บ่ค่อยแซ่บปานใด ต้นนี้ ต้นที่สอง เอ้ย ต้นที่สาม
ชิมลูกนึง
เนื้อไม่เหมือนกันสักต้นเลยนะ เนื้อบ่คือกันเลย The best ต้นนี้แซ่บกว่าหมู่ ต้นที่สามแซ่บกว่าหมู่ อุ๊ย เนื้อหวานกรอบหอม เนี่ย ต้นเนี่ย อันนี้แซ่บ เป็นไงคะคลิปแอปเปิล ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ